ดูรอบเดียวคงไม่พอละค่ะ เมนเทอร์ลิซ่าจะมาหล่อเท่เลี่ยราดแบบนี้ไม่ได้นะคะทุกคน โอ้โห ถ้าจะลุกออกมาสอนแล้วเท่แบบนี้เอาชีวิตกันไปเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกว่า Youth with You เทปนี้นี่ทำหลายคนเสียชีวิตได้ง่ายๆเลยนะคะ อัตราหัวใจเต้นเนี่ยถี่มากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าหล่อเท่จริงๆนะคะ คนอะไรนะคะโยกเบาๆนะคะ แต่ว่าเสน่ห์ไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าขึ้นชื่อว่าเมนเทอร์นะคะ สอนได้ทุกอย่างจริงๆนะจ๊ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเต้น พี่ลิสบอกเลยว่าทำแบบนี้จีบสาวไม่ติดแน่อะไปดูกันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จีบอะไรเงี้ย มันจะต้องทำให้แบบคนดูรู้สึกแบบ เฮ้ย ถ้ามาแนวเนี้ยจีบไม่ติดหรอกผู้หญิงอะ
นี่ละค่ะ เพลงออกแนวจีบนะกุ๊กกิ๊กมันก็ต้องทำให้ผู้หญิงเขินได้ ไม่งั้นก็จีบไม่ติดนะคะ อันนี้ลิซ่าเขาก็เทียบเคียงอารมณ์เนาะว่าในการเต้นในการร้องเนี่ยมันต้องเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกเลยว่าสอนแบบนี้นะคะ ตีเนียนเหมือนเรียนมาเลยนะจ๊ะ เรื่องจีบสาวนี่ทำไมดูเก่งจุงเบยคะ แล้วก็ขอเล่าอีกหลายๆโมเมนต์นะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ให้ฟังกันละกันค่ะ ก็คือตาลิศเนี่ยค่ะ ไปชมเหล่าซือพานค่ะ ก็น้องแสดงความยินดีนะคะ ครบรอบ 20 ปีของการเดบิวต์ค่ะ
I was 4 when you debuted.
และน้องก็พูดแบบเขินๆนะ ติดน่ารักว่าตอนนั้นน่ะ ตอนคุณเดบิวต์ฉันเพิ่ง4 ขวบเอง โถลูก เป็นอากับหลานเลยใช่ไหมนะคะ แล้วก็ เหล่าซือพานก็บอกว่าตอนนั้นเธอเพิ่ง4 ขวบหรอนะคะ แล้วเหลียงเซินก็พูดต่อว่าไปสะกิดเพื่อนนะคะ นี่นี่นี่นายดูสิ คนเกิดปี 1997 แหละ แล้วพวกเราล่ะมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> โอ้โห ทำให้หลายคนนี่ แหม่ถึงกับช็อกตะลึงเลยเพราะว่าลิซ่าก็ประสบความสำเร็จไวมากๆนะคะ น้องอายุน้อยจริงๆค่ะกับความสำเร็จที่ได้รับตอนนี้นะจ๊ะ ก็ทำเขินกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังได้เห็นพัฒนาการนะคะ มีการเรียกนะคะ เด็กฝึกของตัวเองเนี่ยหลายชื่อด้วยนะคะ เรียกผิดเรียกถูกฝึกออกเสียงอะไรก็น่าเอ็นดูไปอีกค่ะ
เดา ซื้อ
ไหนๆนะคะ ก็ออกตัวว่าเป็นกูรูด้านการจีบขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวแอดทิ้งท้ายด้วยเซตภาพเท่ๆ คูลๆดีกว่านะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่าเห็นแล้วหลงหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเสน่ห์ของเต้าลิศเนี่ยเขาเรียกว่าตกได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเท่ๆ คูลๆมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากนะคะ คลิก Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันตัวหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย